ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆช่างซ่อมมือถือทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการรีวิวการใช้งานนะครับ ตัว อุปกรณ์แกะจอของตัว Ma Ant ตัวนี้นะครับ Ma Ant ตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่น QP2 นะครับ ตัวนี้เป็น QP2 แล้วนะครับ เห็นไหมจะมีเลขโมเดลตัวนี้เป็น QP2 เห็นไหม ครับตัวนี้เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บ ไหน ภายในกล่องนะครับ มันสามารถทำอะไรได้บ้างหนึ่งก็คือในเรื่องของจะมีในเรื่องของชุดการแกะจอแล้วก็ดูดจอไว้นะครับ เวลาเรา เปิดหน้าจอขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกันก่อนนะครับ ภายในมันก็จะมีชุดนี้นะครับ ชุดตัวนี้นะชุดตัวนี้นะครับ นี่ผมก็เอาออกมาใช้นานนั่นแหละนะครับ มาทดลองใช้แล้วก็หาวิธีใช้มันครับ ตัวนี้ก็จะมีฐานมันนะครับ ฐานมันตัวนี้นะครับ นี่คือตัวฐานมันนะครับ ต่อมาก็จะมีตัวโครงที่ไว้สำหรับถอดจอนะครับ ตามมาด้วยตัวนี้ครับ ตัวนี้เฉยๆเป็นตัวที่เอาไว้จับจอเฉยๆนะครับ ตัวนี้ไว้จับจอเฉยๆตรงนี้นะ ครับ จุดประสงค์หลักๆ ก็คือเพื่อใช้ที่จะในการถอดจอนะครับ ตัวนี้ก็สามารถสวมลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงจุดตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรนะตรงนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบนะครับ หรือว่าผมคิดว่าทำให้มันเนี่ยราคาแพงขึ้นก็อยู่ที่ตัวดูดจอตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยางนิ่มๆนะครับ ยางนิ่มๆนิ่มนิ่มถึงว่านิ่มมากเหมือนเยลลี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จะไม่เหมือนกับตัวเก่าหรือว่าตัวถูกนะครับ ตัว Q1 นะครับ MQ1 ตัวนี้นะครับ MQ1 ตัวนี้เนาะเดี๋ยวนะผมดูให้ ตัวนี้เป็น MQ1 นะครับ MQ1 ตัวนี้ยางตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ยางตัวนี้นะครับ ยางตัวนี้มันแข็งมันรู้สึกมันให้ความว่ามันแข็งนะครับ มันไม่เหมือนนิ่มๆเหมือนตัวเนี้ยมันเหมือนบางๆนิ่มๆอย่างเงี้ยครับ มันแข็งนะครับตัวนี้นะนี่ผมใช้อยู่ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ ตัว Q1 ก็ใช้ดี ก็พอมีตัว Q2 ก็หามารีวิวให้กับพี่ๆนะครับได้ชมกันนะครับผมตัวนี้นะ นี่คือตัว MQ1 นะครับ Q1 นะครับ QP1 นะครับ QP1 เนาะ ในส่วนของตัวนี้จะเป็น QP2 นะครับผม QP2 ก็ประกอบลงไปได้เลยแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่ามาพูดถึงตัวหน้าจอมือถือนะครับ ที่เราจะ นำมา ใช้ร่วมกับตัวเครื่องถอดจอพวกนี้ได้นะครับ เครื่องถอดจอพวกนี้ได้ก็จำเป็นจะต้องเป็นเครื่องที่หน้าจอจุดที่เราจะทำงานเนี่ยครับมันไม่แตกนะครับ มันไม่แตกนะ คำว่ามันไม่แตกหมายถึงว่า ช่วงที่เราจะใช้ตัวดูดเนี่ยมันจะไม่มีรอยแตกนะครับ ถ้าหากว่ามันมีรอยแตกอย่างเงี้ยนะครับ หมายถึงว่าบริเวณที่เราจะดูดนะครับ ถ้ามันมีรอยแตกเนี่ยมันอากาศมันจะเข้านะครับ อากาศมันจะเข้าจากไอตัวเนี้ยไอตัวที่เราจะใช้เป็นตัวสูญญากาศนะครับ ตัวดึงเนี่ย อากาศมันเข้าปุ๊บมันก็จะดูดไม่อยู่นะครับ มันจะดูดไม่อยู่หรือว่าล็อกไม่อยู่นั่นเองนะครับ วิธีการใช้งานก็เบื้องต้นเลยนะครับ พี่ๆก็คลายน็อตตูดก่อนนะครับคลายน็อตตูดก่อนอย่าลืมนะคลายน็อตตูดเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ จากนั้นนะครับก็ นำนะครับตัวโครงนี้มาใส่ก็ได้นะครับโครงตัวนี้มาใส่ก่อนก็ได้นะครับใส่ลงไปตรงๆเลยนะครับตัวโครงตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับใส่ลงไปตรงๆเลยนะครับ แล้วเราก็กะระยะนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้อีกทีนึงนะครับตัวนี้ข้อดีของตัวนี้ครับมันคือมันจะมีในเรื่องของการเว้านะครับเว้าในส่วนของตัว กล้องเห็นไหมครับตัวนี้ มือถือนะครับมีกล้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับถ้าเป็นพวก 11 ซีรีส์ขึ้นไปเนาะมันก็จะมีรอยเว้าให้เราเนี่ยมุมเว้าตัวนี้เพื่อรองรับในเรื่องของกล้องนะครับแล้วก็จะมีจุดนะครับที่เป็นยางพลาสติกเนี่ยอยู่ 1 2นะครับ สองด้านนี้ก็จะมีทั้งคู่เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เครื่องเนี่ยเป็นรอยครับหรือว่าเป็นรอยน้อยที่สุดนั่นเองนะครับผม เรามาใส่ตัวนี้มันก็วางลงไปเฉยๆอย่างนี้เลยนะครับวางลงไปเฉยๆตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะมาดูข้างล่างนี่ครับให้มันพอดีเนาะให้มันพอดีนะครับ เลยจากขอบตรงนี้สักประมาณ1มิล2มิลนะครับประมาณนี้นะครับแล้วเราก็หมุนล็อกด้านข้างตรงนี้ครับล็อกให้แน่นนะครับ ปึ๊บนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะคลายตัวนี้สักนิดหนึ่งนะครับคลายตัวนี้คลายโดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับคลายปุ๊บเนี่ยก็เอามือกดตรงนี้ผมเอามือกดตรงนี้นะเห็นไหมมือกดตรงปลายเนี่ยเพื่อให้ตัวดูดเนี่ยครับลูกดูดเนี่ยมันเป็น แตะกับหน้าจอปุ๊บเนี่ยแล้วก็เป็นการพับตัวนี้ครับพับตัวสีดำเนี่ยเพื่อให้มันดูดนี้ตัวนี้มันก็จะดูดติดกับหน้าจอแล้วครับดูดติดกับหน้าจอแล้วเห็นไหม เห็นไหม ปุ๊บหลังจากนั้นนะครับวิธีการคลายออกก็อย่างที่บอกให้ วิธีการก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาเมื่อกี้ถ้าเราคลายตัวดูดเนี่ยหรือว่ายกตัวนี้ให้มันต่ำลงมาเนี่ยสัมผัสกับหน้าจอได้เนี่ยก็คือหมุนทวนเข็มแต่ตอนนี้เราจะดูดจอขึ้นแล้วเราก็ต้องหมุนตามเข็มนะครับหมุนตามเข็ม ในส่วนนี้นะครับเราสามารถใช้นะครับในส่วนของตัว น้ำยานะครับน้ำยา ละลายกาวนะครับน้ำยาละลายกาวช่วยได้นะครับน้ำยาละลายกาวที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว K7 ตัวนี้นะครับ K7 ตัวนี้นะน้ำยาละลายกาวจอละลายกาวฝาหลังตัวนี้นะครับ ช่วยหยอดเข้าไปได้นะครับช่วยหยอดเข้าไปได้ นะครับหยอดเข้าไปตรงขอบนะครับตรงขอบมือถือตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ผมเลือกจอเครื่องที่เป็นจอแท้ที่ยังไม่เคยแกะเลยนะครับตัวนี้ผมก็เอามาสาธิตให้ดูนะ เพื่อที่จะได้เห็นภาพการใช้งานกันจริงๆเลยนะครับตัวนี้ ปึ๊บ น้ำยา จากนั้นนะครับก็อาจจะใช้นะครับตัว ใบมีดโกนนะครับหรือตัวดาวกระจายนะครับ หรือตัวนี้นะครับ เซาะร่องๆได้หมดเลยนะครับเซาะร่องตัวนี้นะครับรอบๆได้หมดเลยนะครับ เซาะร่องให้มันสักนิดนึงนะครับเซาะร่องให้มันสักนิดนึงนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ แล้วเราก็หมุนตามเข็มนาฬิกาอีกนิดนึงนะครับหมุนให้ตัวดูดมันดูดจอขึ้นมานะครับ จากนั้นก็เติมน้ำยาลงไปอีกหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ ค่อยๆใจเย็นๆนะครับทำไปทีละนิดเนาะถ้ามันได้ออกสักนิดนึงเนี่ยมันก็จะออกง่ายแล้วนะครับตัวนี้ระมัดระวังนิดนึง ให้ตัวน้ำยาเนี่ยมันซึมเข้าไปก่อนนะ อย่างนี้บอกว่าส่วนตัวผมก็ยังแกะจอพวกนี้ไม่ค่อยเก่งนะครับก็เลยทำให้ต้องมีอุปกรณ์ตัวช่วยพวกนี้นะครับ ช่วยแกะจอนะครับ จืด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  หมุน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  ตัวนี้ก็ค่อยๆออกมาแล้วนะครับค่อยๆยกขึ้นมาแล้วนะตรงขอบจอ ใส่น้ำยาช่วยไปอีกนิดนึงนะครับ ครับค่อยๆใส่น้ำยาเข้าไปลงไปนะครับ นี่ครับ มันจะค่อยๆยกขึ้นมาอย่างนี้ครับใจเย็นๆนะครับเราอย่ารีบนะครับถ้ารีบเนี่ย มันอาจจะทำให้จอมันแตกได้นะครับถ้าเรารีบเนาะก็ใจเย็นๆนะครับค่อยๆค่อยๆหมุนตามเข็มนาฬิกาเข้าไปนะครับค่อยๆหมุนตามเข็มนาฬิกาเข้าไปเพื่อให้ จอเนี่ยมันค่อยๆลอยขึ้นมานะครับค่อยๆลอยขึ้นมานะครับตัวนี้ ตรงนี้ออกแล้วครับขอบนี้ออกแล้วขอบฝั่งนี้ออกแล้ว อันนี้ผมบอกนี่ก็คือเอาเครื่องที่ยังไม่เคยแกะมาแกะให้ดูเลยนะครับ มันก็จะออกยากแบบนี้นิดนึงนะครับ นี่คือเป็นด่านแรกเนาะ ถ้าหากว่าเราจะแกะซ่อมบอร์ดเนี่ย เราต้องแกะหน้าจอไม่ให้มัน แตกไม่ให้มันพลาดก่อนนะ เราถึงจะซ่อมบอร์ดได้อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ แรงเพิ่มไปอีกนิดนึง ใส่ตัวน้ำยาละลายกาวช่วยไปอีกนิดนึงนะครับ ค่อยๆแกะค่อยๆแซะมันเนาะ นี่ออกมาแล้วนะครับ เห็นไหม มันก็จะเผยออกมาอย่างนี้ เห็นไหม เห็นไหม อย่างนี้เลย เห็นไหม ปึ๊บ หลังจากนั้นเราก็อาจจะเอาเล็บนะครับ หรือว่าอะไรช่วยก็ได้นะครับ ตัวนี้มันเปิดขึ้นมาให้เราละ อย่างนี้นะครับ เห็นไหม ครับ นี่ เราค่อยๆไล่ไปทั้งสองข้างนะครับ ก็จะเพิ่มน้ำยาไปอีกนิดนึง ปึ๊บ ข้างนี้ด้วยเนาะ นี่คือทำกับเครื่องที่ยังไม่เคยแกะเลยนะครับ ไม่เคยแกะเลยนี่ ก็จะแกะให้ดูเลย ผมก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เพิ่มให้มัน ดึงขึ้นมาสูงอีกนิดนึง แล้วก็ตามด้วยนะครับ ตามด้วย ตัวนี้ครับ น้ำยานะครับ ใส่เข้าไป ครับใช้ใบมีดโกนก็ได้นะครับ แซะแซะแซะมันครับนี่ จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ขึ้นนี้ อย่าลืมนะครับ ทำพร้อมกันสองฝั่งเนาะ ถ้าทำฝั่งเดียวเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเอียงได้นะครับ แล้วก็ลั่นได้นะ ตัวนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ผมก็จะค่อยๆคลายตัวดูดนี่ออกนะครับ เนี่ยมันสามารถยกออกได้เลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้นะครับยกออกได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่แล้วก็ คลายตัวล็อก body ออกนะครับ จอเราก็จะ อย่างนี้ละเห็นไหมครับเราก็จะมาแกะมือต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้ นะสังเกตว่าเนี่ยจอมันแตกก็คือแตกเฉพาะด้านบนตัวนี้จากด้านล่างตรงนี้ไม่เป็นไรเห็นไหม ครับเห็นไหมเนี่ยมันแตกเฉพาะด้านบนตัวนี้เห็นไหม นี่ นะ เดี๋ยวผมก็จะแกะขยับขึ้นไปข้างบนเนาะ ครับเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะช่วยเอาฟิล์มนะครับเป็นตัวช่วย แกะด้านข้างของมันอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับ พอเราแกะด้านล่างได้นะครับก็จะเริ่มง่ายแล้วนะครับตอนนี้ปึ๊บนะครับ ปึ๊บ ครับ ปึ๊บ นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเนาะเดี๋ยวผมขอเดินน้ำยานี่แป๊บหนึ่ง ให้มัน ลื่นๆก่อนเนาะ นี่ก็ออกแล้วนะครับตัวนี้ นี่นะครับ เรียบร้อยครับตัวนี้ผมก็แกะจอ iPhone 11 ที่มันมีรอยแตกนี้เรียบร้อยเห็นไหม เรียบร้อยละเห็นไหมแกะเอามาได้ละนี่ครับเห็นไหม เห็นไหม โดยใช้ตัวช่วยอย่างตัวนี้นะครับ ตัว ช่วยจับจอตัวนี้นะครับเห็นไหมช่วยแกะจอตัวนี้เห็นไหมครับเห็นไหม นี่นะชุดนี้ Ma Ant QP2 นะครับ QP2 หลังจากที่เรา อาจจะตรงนี้เราอาจจะไม่ได้ ซ่อมในเรื่องของจอนะครับก็ว่าไปเนาะเราก็จะมาซ่อมบอร์ดหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าแกะเปลี่ยนจอตัวนี้มันก็สามารถ จับยึดแล้วก็ ใช้ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวช่วยจับจอแทนเราได้นะครับ ตัวนี้ปุ๊บนี้ เห็นไหมนี้เราก็สามารถทำงานอื่นๆต่อได้เลย โดยไม่ต้องใช้มือนะครับในการจับจออย่างนี้เห็นไหม นี่คือ สิ่งอำนวยความสะดวกอีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้นะเห็นไหม เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ inbox เข้ามาสอบถามราคาได้นะครับ หรือว่าสั่งซื้อกันได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับตัวนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ